จากอันนี้นะคะก็จะมีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็จะมีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้มันจะเป็นไพ่พิเศษนะคะ ไม่ใช่ธาตุลมนะคะ เป็น everything is fine นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ จากอันนี้นะไพ่นะคะ เด่นเด่นจะเป็นคนวันพฤหัสกับมังกรนะคะพฤหัสกับมังกรนะคะแล้วก็มีดินน้ำไฟนะคะ10เหรียญนะคะมาขยายด้วย Wheel of Fortune กับ5ไม้นะคะ5ไม้เรียกว่าเคยมีปัญหานะคะ ความขัดแย้งนะคะ หรือคู่แข่งเยอะนะคะ ไม่ว่าจะในการเงินหรือความสัมพันธ์ อันนี้มันขึ้นมาก่อนเป็น10เหรียญเลย ถ้ามองในเรื่องของการเงินนะคะ10เหรียญเรียกว่ากว่าจะมาถึง10เหรียญเต็ม 100% นี้ได้นะคะ เป็นลักษณะไพ่ใบนี้คือความหมายคือ 100,000 ถึง 10 ล้านนะคะ กว่าจะมาถึงได้นะ นี่คือโชคชะตามาด้วยนะคะกงล้อโชคชะตามาก็คือจะมีจังหวะที่ดีนะในการลงทุนนะคะ ทีนี้5ไม้เนี่ยเรียกว่ากว่าจะมาถึง10เหรียญนะคะ มันจะผ่านการยื้อแย่งโปรเจกต์กันมา แล้วก็การที่มีคู่แข่งเยอะนะคะ5ไม้นี่คือมีคู่แข่งนะคะเหมือนพวก Red Ocean Blue Ocean อะไรพวกนี้นะคะ สมมติว่าถ้าไปทำพวกสินค้าประเภทเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยคู่แข่งเยอะนะคะ จะเป็นประมาณนั้น แต่เนี้ยการเงินหมายถึงว่ามีจังหวะที่ดีนะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นี่ก็ยื้อแย่งกันพอสมควร5ไม้นะคะ ก็คือมีคู่แข่งนะคะส่วนในด้านความสัมพันธ์ก็หมายความว่ามีคนที่ขัดแย้งทะเลาะไม่เห็นด้วยนะ อย่างเช่น อาจจะมีมือที่3 4 5หรือว่าเป็นพวกครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะที่ไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็จะได้กลับมาเป็นครอบครัวนะ คือคนนอกเนี่ยคือทะเลาะกันไปไม่เกี่ยวนะคะ อาจจะไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังกลับมาเป็นครอบครัวได้นะคะส่วนนี้ก็อย่างที่มันขึ้นมานะ everything is fine ก็คือเดี๋ยวอะไรๆจะดีขึ้นนะคะ3ไม้มาขยายก็คือเคยหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ มีความห่างอยู่นะคะ3ไม้นะคะเป็น3คน3ทางได้นะคะ มี third party นะคะก็อาจจะเป็นพวกการงานระยะทางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ8ถ้วยนะก็คือเคยเดินจากไปชั่วคราวก่อนนะก็คือไปก่อนนะคะเพราะว่าเคยหันหลังไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกมีคู่แข่งหรือว่ามีมือที่3 4 5นะคะ ก็กว่าจะกลับมาได้ก็ใช้เวลานะดูรอจังหวะเหมือนกันนะคะส่วนนี้เป็น Devil นะ Devil คือพวกธุรกิจสีเทาหรือเป็นลักษณะของสิ่งที่ยังพันธนาการไว้นะคุณยังตัดไม่ขาดหรือมีภาระหน้าที่ผูกพันยังต้องทำร่วมกันนะหรือเป็นเวรกรรมร่วมกันก็ได้นะคะ Devil เนี่ยนะคะเรามาขยายด้วย King of Cup กับ1ไม้อันนี้เป็นไม่ใช่เรื่องงานนะคะถ้าอันนี้นะมีทั้ง King of Cup นี่คือเป็นแนวของคนเจ้าชู้คนคลั่งรักนะตัวพ่อนะ1ไม้นี่เป็นแนว passion 18 บวกนะคะก็คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วอันนี้เป็น Devil ด้วยนะคะก็อาจจะเป็น คนที่รู้จักข้างนอกนะเขาอาจจะทำธุรกิจสีเทาก็ได้นะคะหรือไม่ก็คุณยังมีกรรมสัมพันธ์บุญกรรมร่วมกันกับเขานะคะ อันนี้มองอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือ Devil เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพวก กิเลสตัณหาพวกชู้พวกกิ๊กก็ได้นะคะแล้วมันมาขยายด้วยหนึ่งไม้เนี่ยแสดงว่าคุณไปเริ่ม สัมพันธ์ใหม่กับอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะมันเป็น Devil แล้วมาขยายด้วยไอ้ตัว คนเจ้าชู้ด้วยเนี่ยก็เรียกว่ามีอีกขาอีกแล้วนะอันนี้ยังเพิ่งเคยหันหลังกันไปแล้วไปกันชั่วคราวนี่ยังไปงอกมาอีกไปมีข้างนอกอีกนะเพราะว่ามีการเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้ค่ะหรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะเป็น ตัวคุณก็ได้ค่ะยังมีความผูกพันบางอย่างหรือทำให้เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ